คาถาชินบัญชรเป็นคาถาหนึ่งที่มีความสำคัญและมีอายุยาวนานนับร้อยปี ตั้งแต่เริ่มต้นกรุงรัตนโกสินทร์ประมาณช่วงสมัยรัชกาลที่สองมาถึงปัจจุบัน เพราะด้วยอานุภาพและความศักดิ์สิทธิ์จึงทำให้ชาวพุทธหันมาท่องพระคาถานี้เพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง อีกทั้งยังป้องกันให้ตนเองนั้นพ้นจากภัยอันตรายต่างๆทั้งปวง สำหรับเรื่องราวที่ว่าใครเป็นผู้แต่งพระคาถาชินบัญชรนี้ ระหว่างสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี แห่งวัดระฆังโฆสิตาราม กับพระมหาเถระผู้เชี่ยวชาญบาลีปกรณ์รูปหนึ่งจากจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งในกรณีของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตนั้น ตามที่ได้มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่า สมเด็จพระพุทธาจารย์ได้ไปสวดพระคาถานี้ถวายองค์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ พระองค์ทรงมีรับสั่งว่าถ้อยคำในบทสวดนั้นไพเราะ และได้ทรงซักถามเพิ่มเติมว่า หัวโตได้มาจากไหน แต่งเองหรือเปล่า สมเด็จพระพุทธาจารย์จึงได้ถวายพระพรตอบว่า หามิได้ เป็นสำนวนเก่าจากเมืองเหนือ นำมาแก้ไขดัดแปลงใหม่ ตัดตอนให้สั้นเข้าของร่างกายยาวกว่านี้ ฉะนั้นจึงเป็นไปได้ว่าผู้แต่งขึ้นมาน่าจะเป็นพระภิกษุชาวล้านนารูปหนึ่ง อยู่ในสมัยพระเจ้าติโลกราช เนื่องจากในยุคนั้นเป็นยุคสมัยที่มีการสนับสนุนให้พระเถระหลายร้อยรูปเดินทางไปศึกษาพระไตรปิฎกที่ลังกา เมื่อได้สำเร็จการศึกษาจึงมีการแข่งขันการแต่งบาลีปกรณ์กันอย่างเอิกเกริก จนชื่อเสียงแผ่ไพศาลไปจนถึงพม่า กรุงศรีอยุธยา สิบสองปันนา และล้านช้าง ทำให้เมืองเหล่านั้นต้องขอคัมภีร์ภาษาบาลีที่จารโดยพระภิกษุล้านนาไปศึกษาอย่างแพร่หลาย คำว่าชินหมายถึงพระพุทธเจ้า คำว่าบัญชรหมายถึงกรงหรือเกาะ ความหมายของชินบัญชรนั้นจึงแปลว่ากรงหรือเกราะป้องกันภัยของพุทธเจ้า โดยที่เนื้อหาในคาถาชินบัญชรนั้น จะเป็นการอัญเชิญพระพุทธเจ้าจำนวน ยี่สิบแปด พระองค์ เดินทางลงมาสถิตในทุกอณูของร่างกาย เพื่อเป็นการเสริมให้ตัวเองนั้นมีพลังพุทธคุณที่ยิ่งใหญ่ จากนั้นจึงอัญเชิญพระอรหันต์ที่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน แปดสิบ องค์ ซึ่งเป็นผู้บารมีธรรมที่ยิ่งใหญ่ อีกทั้งยังได้มีการอาราธนาพระสูตรอันศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงอานุภาพในด้านต่างๆมาสถิตในทุกส่วนของร่างกาย จนรวมเป็นกำแพงแก้วคุ้มกัน ตั้งแต่กระหม่อมมาห้อมล้อมรอบตัวผู้สวดภาวนาพระคาถาชินบัญชร จนกระทั่งอันตรายก็ไม่สามารถหาช่องโหว่เพื่อสอดแทรกเข้ามาได้ อานุภาพของพระคาถาชินบัญชร พระคาถาชินบัญชรนี้มีอานุภาพศักดิ์สิทธิ์มาก หากผู้ใดสวดมนต์หรือภาวนาพระคาถาชินบัญชรอยู่เป็นประจำ ไม่ว่าจะกิน เดิน นั่ง นอน หรือภาวนาพระคาถาแม้ยามอาบน้ำแปรงฟัน หรือแม้กระทั่งตอนทำงาน ก็จะช่วยเสริมให้เกิดความเป็นสิริมงคล สมบูรณ์พูนสุข ศัตรูหมู่มารไม่กล้ำกาย เดินทางไปที่ใดก็เกิดเมตตามหานิยม มีลาภผล ขจัดภัยภูตผีปีศาจ ตลอดจนคุณไสยต่างๆ มีความเชื่อว่าหากสวดพระคาถาชินบัญชรสิบจบแล้วอธิษฐาน ก็จะสำเร็จได้สมดังใจ และยังมีความเชื่ออีกว่า สวดพระคาถานี้ขณะทำน้ำมนต์สามารถแก้วิกลจริต แก้สัพพโรคได้หายสิ้น และนี่ก็คือความเป็นมาและอานุภาพของคาถาชินบัญชรที่มาฝากกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอเรื่องราวดีๆกันด้วยนะคะ